ผู้ชมนะ เอามาอัปเดตข่าวของครอบครัวแสนอบอุ่นลูกแฝดกันหน่อยดีกว่า ต้องพูดเลยนะว่าแฝดสี่นะ เพราะตอน
อ้าว
ใช่
นี้อยู่ในท้องแม่ออยอีก2ถูกไหม
โอ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่อยู่กันเนี่ยฮะพี่ทีพี่พีเนี่ยโอ้โหกินใจแฟนคลับกันไปเยอะแล้วคุณขาเป็นขวัญใจพี่ป้านาอาในโซเชียลทุกคลิปทุก
๊ย อา น่ารักไง
TikTok กันเลยนะแล้วบอกเลยว่าตอนนี้เขาเตรียมขยายครอบครัวใหญ่มากขึ้นคุณผู้ชม
เออค่ะ
อา
จากแฝด2ชายชายใช่ไหม
อา
เขามีอยู่ในท้องอีกใช่ไหมล่ะกับภรรยาสาวคุณออยอฏิพรณ์นะคะล่าสุดเนี่ยควงกันออกอีเวนต์พี่บีมมากับพี่ออยอัปเดตชีวิตหน่อยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงกันบ้างก็พี่ออยกำลังตั้งครรภ์ลูกแฝดอีกหนึ่งท้อง5
เออ
เดือนแล้วค่ะซึ่งน้องพีน้องทีนี่นะคะเป็นพี่ชายแหละเตรียมตัวแล้วนะพ่อบีมกับแม่ออยก็เล่าให้ฟังว่าลูกชายทั้งสองเนี่ยตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม ค่ะ
รู้นะว่าเนี่ยในท้องหม่าม้าเนี่ยมีน้องอยู่ข้างใน
โอ้มีน้องเออ
แล้วในท้องเนี่ยเป็นฝาแฝดหญิงด้วยคุณผู้ชมก็จะได้ครบเลยบ้านนี้นะมีแฝดชายแฝดหญิงน่ารักมากค่ะส่วนแฝดหญิงในท้องก็กำลังคิดหาชื่อกันอยู่ก็ต้องดูเรื่องวันเวลาเกิดด้วยเพราะว่าบ้านเนี้ยเขาไม่ได้ธรรมดาเขาเป็นสายมูคุณผู้ชม
อุ๊ย อ๋อ เหรอ
นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกสี่กันหน่อยจ้า
ท้องนี้ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลย เพราะว่าไหนจะแบบดูแลสองคนโตแล้วไหนก็แบบมีทำงานด้วยอะไรเงี้ยแป๊บๆนี่5 เดือนแล้ว
แต่เธอสวยขึ้น แต่เธอสวยขึ้นที่รักจริงๆ
เราก็จะชวนเขาแบบมาจุ๊บน้องไหมเนี่ยน้องบอกคิดถึงพี่ทีนะคิดถึงน้องพีนะหรือ
คนนี้คือเขาเป็นขามูไงเขาก็ต้องเอาไปบวกว่าเฮ้ยนี่เกิดวันที่เท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างนี้อีก
สุดท้ายมันก็ต้องไปดูว่าเขาจะคลอดวัน
พยัญชนะสระอะไรใช้ได้ไม่ได้
อ่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรก็น่ารักแน่นอนบ้านนี้นะเตรียมอีกแล้วพวกเราเตรียมเป็น
เนาะ
FC เพิ่มนะรักพับพีแล้วก็พี่ทีแล้วก็
ใช่
อืม
จะต้องรักเบบีแฝดในท้องแม่ออยอีกแน่นอนนะคะ
รอลุ้นตั้งชื่อกันเลยนะจ๊ะเบบีจ๋า
เออ